กับ Special Guest คนพิเศษต่อไปเลยนะครับกับ Freensarocha นะครับ แล้วก็ Rebecca
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทางนี้เลยครับ ขึ้นมานิดนึงครับ อ่า พี่แบมพี่แบมครับเราเราจะบอกน้ำมือดีกว่า ดู ดูรอยดูดิครับ พี่ดูสิครับ โอ้โห เจิดจรัสมาก
เจอจรัสจริง
เหมือนแบบพลัง cosmic อ่ะ อ่า จริงๆ เราไม่ต้องพูดอะไรครับ ปล่อยน้องๆเขายืนแค่นี้พวกเรา
ๆ ทุกคนมีความสุขแล้วใช่
เห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆได้ทักทายทุกคนครับ
แนะนำตัวดิ
แนะนำตัวทักทายทุกคนได้เลยนะครับเชิญเลย
สวัสดีค่ะ Freensarocha นะคะ
สวัสดีค่ะ Beckyarmstrong นะคะ
สวยไหมครับ เมื่อกี้คือสวยแบบตะโกนใช่ไหมฮะ
สวยแบบ
แต่ไม่ได้พูดว่าสวยแบบตะโกน แต่ว่าตะโกนคำว่าสวยออกมาเลย โอเค เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ขอบคุณมากน้องๆ ดีใจที่ได้ร่วมงานกันในวันนี้นะ
เห็นด้วยครับ เห็นด้วยครับ
เออ
ผมเห็นด้วยครับ ผมอยู่แล้วผมเห็นด้วย
เบาๆหน่อยคุณแชมป์เบาๆหน่อยคุณแชมป์
ครับผม
เข้าเรื่องกัน เพราะว่าที่น้องๆมาในวันนี้น้องๆก็ตื่นเต้น นอกจากจะเจอกับทุกคนแล้ว ตื่นเต้นให้ได้รับชมกันกับ
กับภาพยนตร์ด้วย
The Marvels ใช่แล้ว เห็นว่าเป็นแฟนๆของ The Marvel เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็ติดตามมาเวลแบบว่าหลายๆเอ่อทุกๆเรื่องเลยใช่
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็พอมาเรื่อง The Marvel อันนี้ก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่าหนูดูเอ่อกัปตันมาเวลตั้งแต่ตอนโน้นนะคะแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนรวมตัวตัวแม่เลยทั้งทั้งสามคนใช่ไหมคะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
อ่าฮะ ใช่ ใช่แล้วคือกัปตัน Marvel คืออยู่ในจอยักษ์มาแล้ว
ใช่
แต่อีกสองซูเปอร์ฮีโร่นี่จะเป็นครั้งแรกที่อยู่บนจอยักษ์
ถูกต้องครับผม
แล้วก็เป็นการโคจรมาเจอกัน
อ่า นี่เป็นแบบการรวมทีมที่แฟนๆรอคอยกัน
เออ
เป็นส่วนผสมที่คาดไม่ถึง
ใช่ครับผม
อ่า
เบกกี้บ้าง
เบกกี้ครับ
ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันค่ะ แต่ครั้งนี้คือตื่นเต้นกับเอ่อ character ของมอนิก้า มอนิก้าแรมโบใช่
เออ
คือในภาคที่แล้วอ่ะเขาจะมีความ conflict กันกับ Captain Marvel ใช่ไหมคะ ก็อยากรู้ว่าในครั้งนี้ที่ต้องอยู่ทีมเดียวกันอ่ะจะเป็นยังไง
อ่
ใช
เออจริง
า
่
เพราะว่าน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือแม่ของโมนิก้าเนี่ย
เออ
เขาเป็นเพื่อนสนิทของแคโรแดนเวอร์หรือกัปตันมาเวลมาก่อนอ่าแต่ด้วยความที่อยู่ๆกัปตันมาเวลก็หายไปปกป้องจักรวาลในกาแล็กซี่อันไกลโพ้น
อ่า เออ
ไม่ได้กลับมาดูแลโลก
ครับ
พอแบบหายนะของแธนอสนะครับ ก็ทำให้แม่ของเธอจากไป
เออ
การกลับมาเจอครั้งนี้ก็เลยเป็น dynamic ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมาก
อาจจะไม่ค่อยกินเส้นกันเท่าไหร่อย่างเงี้ยเหรอใช่ป่ะ
อ่าไม่กินเส้นแน่นอนงานนี้
เอาล่ะ ก็ต้องดูว่าจะทะเลาะอะไรกันยังไงบ้างนะ
ถูกต้อง
โอเค โอเค อ่ะ พี่แชมป์มีอะไรอยากจะถามถามเลย
อุ้ยแอบถามนิดนึงฮะ แอบลุ้นกับฉากหลังเครดิตไหมอ่าแอบถามนิดนึง
เอออ๋อเพราะทุกทีจะต้องมีฉากหลัง
ใช่เราที่ผ่านมาเราเป็นกี่คนเราเป็นหนึ่งในนั้นไหมคนที่แบบนั่งแบบรอดูเครดิตหนังจนจบ
เออ
เพื่อรอดูฉากแป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บ
เป็น ใช่
อ่า
เป็นหนูหนูอยากรู้ว่าแบบเอ๊ะกิมมิคข้างหลังอ่ะมันจะมีอะไรให้เราดูบ้าง
เออ
<laughs> ก็ต้องนั่งรอแล้วก็แบบโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนต่อไปเจอ
เออเออ
มันต้องมีอยู่แล้วแป๊บหนึ่งที่เรารอดูกั่
เลย ใช
อ่
น
ใช่ใช่
าเพราะว่าผมแอบเห็นข่าวมาเขาบอกว่าตอนท้ายอ่ะจะมีใครก็ไม่รู้คนหนึ่งที่ทุกคนรู้จักโผล่มาให้ทุกคนทึ่งกัน
อ้าว
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
อันนี้
อันนี้ได้ยินมาได้ยินมา
อันนี้คุณ spoil หรือเปล่าครับเนี่ย
ได้ยินมายังยังยัง
อ๋อได้ยินมาลอยๆนะ
เออไม่รู้จริงหรือเปล่า
แต่ก็
อ๋อ
แอบเชื่อถือได้อยู่ เพราะว่าพี่แชมป์
ใช่
just do it นะฮะเออเออ
อ่าแต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือเนี่ยยืนกันอยู่แค่สองคนนะฮะแต่หนังเรื่องนี้เขามีกันสามคนใช่ไหม
อืม สามซูเปอร์ฮีโร่เออ
เออดังนั้นถ้าสมมติพวกเราเนี่ยมีพลัง cosmic ขึ้นมาแล้วต้องสลับร่างย้ายตำแหน่งเหมือนในหนังเนี่ยต้องต้องเพิ่มอีก plus one อีกหนึ่งคนครับ อยากได้ใครมาร่วมทีม
เออ เออ ดีดี
ใครดีใครดี
เออ ดี
ใครดี
เออเอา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 ได้ได้ได้เอาเอาฟัฟฟี่แล้วกันค่ะน้องน้องหมาที่บ้าน
อ๋อ
น้องน้องหมาที่บ้าน
<laughs> ใช่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าวันไหนที่หนูอยากเอ่อ cosmic ใช่ไหมคะหนูไม่อยากกลับบ้านเลยหนูก็ให้ฟัฟฟี่มาเป็นหนูแล้วหนูไปเป็นฟัฟฟี่แทน
เอาฟอฟฟี่ก็ไปนู่นเลยใช่ไหม
ใช่
เราจะกลับไปหาใครกันแน่
กลับไปกลับไปหาเออแม่ที่บ้านค่ะ
โอ้โห
เฮ้ย ดีมาก เป็นการแก้ปัญหารถติด
ใช
ครับผม
สำหรับชาวกรุงที่ดีมากนะ
่
แล้วก็คือจะฝากน้องไว้กับเบกกี้นะฮะ คือไลน์มาก็คือฝากเพื่อนเลี้ยงหมา
เออ
โอ้โหฉลาด
เออดีมาก
ฉลาด
ดีมาก เป็นไอเดียที่ดี
ครับผม ไอเดียที่สุดยอดมาก
เบกกี้บ้าง
เออเบกเหรอ บนบ้านเนาะ Captain Marvel ค่ะ เพราะเราจะได้แบบไปสำรวจโลกอื่นๆ
อ่าโอเค อ่า
ใช่เราได้ไปแบบ เราอยากไปไหนก็ไปได้ แล้วก็ไปดูโลกอื่นๆใช่
ครับผมโอ้ดีแล้วครับ ไม่งั้นจะเป็นหมามาอยู่ด้วยกันสองตัวนะฮะ คนไปอยู่ด้วยกันหมดเลยนะฮะ
อ่ะจริงๆนะครับอ่ะแต่ว่าดีเพราะว่าก็มีซูเปอร์ฮีโร่อยู่ด้วย
อ่า
เผื่อมีปัญหาอะไรบนโลกใบนี้ก็ช่วยกู้โลกได้เลย
ถูกต้องครับผม
เมื่อกี้ตอบมาดีว่าด้วยเรื่องของฮีโร่
เออ
วันนี้เรามีฮีโร่ชาวไทยที่มาร่วมงานด้วย
เออ รู้ป่ะประเทศไทยเรามีฮีโร่เหมือนกัน
อ้าว รู้กันอยู่แล้วนะ ทุกคนรู้จักดี เขาเป็นแชมป์ฮะ
ผมไหม
ไม่ใช่แชมป์ just do it ฮะ <laughs> แต่ว่าแชมป์เทควันโดระดับโลก
โอ้ โอ้โหไม่กล้าเทียบแล้วทั้งนั้นนะ
ได้ ได้เหรียญทองมามากมาย แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งได้เหรียญทองเอเชียนเกมมาด้วย
โอ้โห
ที่ประเทศจีนนะฮะ
สดสดร้อนร้อน
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะหรือหรือว่าเราจะได้ทีมทีมฮีโร่คนไทยแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ เป็นยังไง การฟอร์มทีมครั้งนี้ เมื่อกี้ได้ซาวเสียงดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
เอ อ น้องเทนนิสนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องเทนนิสทักทายทุกคนอยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์หน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจค่ะ เล่นเทควันโดค่ะ
ไม่ไม่ได้เล่นเทนนิสนะครับผม
เออ
เออ
เชื่อว่าน่าจะโดนแซวในเรื่องนี้บ่อย
ถูกต้องครับผม
ถูกต้อง
แต่ว่ามายืนอยู่ตรงนี้อย่างนี้แล้วเนี่ย เดาว่าเทนนิสเนี่ยต้องเป็นแฟนคลับตัวยงของ เอ็ม ซี ยู ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หนูชอบ เอ็ม ซี ยู อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนชอบกัปตันมาเวลอยู่แล้วค่ะการกลับมาครั้งนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆ
อ่าฮะ
เพราะว่าเป็นการรวมตัวของสามสาวแกร่งเลยค่ะ ก็คือชอบมากๆค่ะ ตั้งตารอมากๆค่ะ
นี่เลยสามสาวแกร่ง ฟรีน เบกกี้ เทนนิส
โอ้โหทีมนี้ทีมนี้ดีไหมฮะ
เออ แฮชแท็กทีมนี้ต้องมาแล้วนะเนี่ยเออ
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ งั้นเป็นแฟนของ เอ็ม ซี ยู อยู่แล้ว
ใช่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่แบบมอบคำว่าฮีโร่ให้กับหนูค่ะ ก็ไม่มีพลัง cosmic แต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าอาศัยการฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกฝนอย่างหนักค่ะ รวมไปถึงกำลังใจจากคนไทยทุกคนที่ส่งมาให้ทุกครั้งที่ไปแข่งเลยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือนิดนึงให้กับฮีโร่สาวของเราหน่อยครับ
สุดยอดมากๆใช่ อ้าว ไหน ๆ อยู่กับน้องเทนนิสแล้วนะครับ อยากให้ได้แชร์เป็นแรงบันดาลใจนะ ให้กับน้อง ๆ หลาย ๆ คนที่ดูอยู่แล้วแบบ เฮ้ย
คือทุกความฝันเลยค่ะ อย่างตัวหนูหนูใช้เวลา สิบเก้า ปีในการมายืนในจุดนี้ค่ะ ตอนนั้นก็เรียกได้ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ในความไม่ยอมแพ้ของตัวหนู แล้วก็ทุกคนที่ส่งมาให้ค่ะ ก็เชื่อว่าทุกคนก็อย่ายอมแพ้ต่อตัวเอง แล้วก็ต่ออุปสรรคนะคะ ลุยสู้ต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ
สุดยอด เอาล่ะนะครับ
ระวังโดน spoil นะคะ
ถูกต้องครับผ่ม
เอ อเทนนิสครับ ตอบเก่งจนอีกสองคนไม่เหลืออะไรจะพูดแล้วฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห ตอบครบถ้วนมากสุดยอด
เล่นล็อกไลน์ครบหมดแล้วอ่ะ
อันนี้คือชม อันนี้คือชม ฟรีนบอกว่าพี่แบมพูดพูดตรงกับสิ่งที่หนูคิดไว้เลย
เก่งมากเก่งมาก
อ่าอ่าได้ครับ
พี่
เราจะบอกว่านึกว่าใส่แว่นเอาไม่ใช่
เออได้ได้ได้
ก็เดี๋ยวอยากอยากให้ทุกคนมารอชม The Marvels พร้อมกันนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเอ่อเตรียมตัวรอรับมุกตลกตามสไตล์ Marvel แล้วก็แอคชั่นจัดเต็มแน่นอนค่ะ ซื้อตั๋วออนไลน์ได้แล้วนะคะ แล้วก็รับชมพร้อมกันวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะคะ ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นค่ะ
นะครับตอนนี้
งั้นหนูเอาเป็นภาษาอังกฤษละกัน
อ่าบอกเป็นภาษาอังกฤษกันเลย Let's go Becky.
Let's go.
Yeah, so uh, the Marvel is now, oh, Marvels is now out, and um, I am so excited to see this one because I want to see how the conflict, the action, everything, and you can watch it at eighth of November, but you can buy the tickets now. Don't miss out.
Yeah!
ห้ามพลาดชมนะครับ แปด พฤศจิกายนในโรงภาพยนตร์ครับ
ฟรีนเบคกี้และเทนนิสครับเชิญเลยรวมถึงน้องๆเจ็ดแปดเก้า trainee ด้วย มี โอออโต้
นี่นะฮะตัวอย่างของการผนึกกำลัง
เออถูกต้อง
นี่ เป็นไงมีรับสัญลักษณ์ชัดเจน
ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Hashtag TheMarvelsTH นะฮะ
ครับผม
ทุกความพิเศษบนเวทีแห่งนี้ ติดตามกันได้ แปด พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ กัปตันมาเวล
ผลงานภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ครับนำแสดงโดยนักแสดงสาวเจ้าของรางวัลออสการ์บรีลาร์สัน ร่วมด้วยเจ้าของบทนิกฟิวรี่อย่างซามูเอลแจ็กสัน และตัวแทนของเอเชีย พัคโซจุน
เยอะรอดูเลยนะครับ ว่าจะมาแบบ musical แบบที่พี่หมากบอกหรือเปล่านะ
ใช่ครับ
เออเป็นไปได้
สายแอคชั่นมันๆก็มีให้ดู แต่ถ้าสายแมวเหมียวท่าขนาดนี้ อย่าลืมนะครับ มาให้กำลังใจน้องกูสกัน
เออ
น้องยกพวกมาเป็นทีมพร้อมขยี้ใจทุกคนในโรงภาพยนตร์ครับ
ใช่แล้วครับ พร้อมกับกัปตันแรมโบ้ มิสมาเวลด้วยนะฮะ การผนึกกำลังกันครั้งนี้ กับพลัง cosmic นะฮะ และลำดับถัดไปครับ ขอเรียนเชิญคุณสุชาดาโล่มงคลครับ Head of Studio Sales and Distribution บริษัท The Walt Disney ประเทศไทยจำกัดครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ แฟนคลับน่ารักมากไอ้ที่มีเสียงกรี๊ด
ใช่แล้ว
สวยมาก ปวดเขาทำงาน โอ้ย พี่พี่บังหนูเต็มเลย พี่ เบกกี้ พี่ฟีพี่ฟีพี่ฟี สโรชา มาคุณจะต่อยใคร โอ้ย ต่อยมาเลยค่ะ อาร์มสตองเลยค่ะอาร์มสตอง เอ้ย น่ารักอ่ะ แล้วมันปัดแมว เบกกี้
อัน
มุแต่มุ สโรชา
โอ้ยชุดทองสวยมาก ขาวดำก็โดนไปแล้วรอบนึง โอ้ย แข่งกันสวยทำไม โอ้ยสวยยันเงา ทีมงานหัดบังจังเลยค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยมือเบรกยาวมาก จะวางแล้วเหรอ?